นี่จมแล้ว มันจมแล้ว แน็ก แน็ก มันจมแล้ว ไปเลยตัว
โอ้ ตัวใหญ่นะ
ใส่ ใส่
ย่างนำมาแม่
โอ้
โชว์กล้อง โชว์กล้อง
เดี๋ยวอย่าให้มันหลุดเลย แล้วกูดักทางเอง
นี่ดักทางไว้พร้อม
มันดัง
กี้บ่น่ะ กี้บ่น่ะ
กี้เดียว
กี้บ่ตัวนี้ ยังไม่ได้ตกอยู่ เฮ็ดของหมด โอ้ย แน็กมาเฮ็ด ของมันติดกันหมดได้ปะเนี่ย
เออ เฮ็ดได้อยู่ ไอ้โฟนบ่เฮ็ดให้อะ
แน็กมาเฮ็ดไปแน็ก ตุนเฮ็ดเรียกของหมดแล้วเนี่ย โอ้ย ยังไม่ได้ตกอยู่ป่า
โอ้ย มาเสีย โอ้ย ของ ไม่อยากไปเฮ็ด
เอา เอา
มา ของไผ
ของเจ้าอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ บ่แม่น
ยัง ปลาบ่ อยู่ว่าเว้ย
เฮ็ดกัน
แขนสั่นพุด
ระวังของเด้อ
ของ
ใช่ไหม นี่บ่
มันยาวเนี่ย มา มาดู
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ใส่ของตาลิ้น
เนี่ยยัง เราอยู่ใส่ไปเลย
เนี่ยมันนะเจนเดียว มาดูดู ตาลิ้นแต่ มึงบอกคนละครึ่ง
กูเห็นมึงแล้ว มึงบอก มึงขึ้นรถเดี๋ยว
หวานแท้เลย
เย้ น้องมา มาดู
แกะเลยเด้ ยังไม่ตกอยู่ของอ่ะ
ตาย
เออ เอามา
กูเห็นเขามาแล้วเป็น
บ่ มื้อนั้นมึงมาให้กูอยู่
กูก็มัดตาย
นั่นแหละ
โอ้ย เฮ้ย ว่าตก
ป่าอย่างดี
มึงไปเอามาจากไหนคน
ไม่ได้ต้น
เอาดี
ๆ ไม่ได้ต้น
มึงได้ต้นใด
แต่ฝน
ขอหนึ่ง
ต้นแรก
ของม่วงอะ หวานแท้
อันนี้จ้ะ
ฝาลั่น
พูดน่ะ กูอยากไปพูดน่ะ ฟังไหม
เนี่ย ไม่อยาก
สบายสบายครับ อยู่ตรงไหน ไปเลย
โอ้ย ปันกัน เป็นไง เปล่าออกไหลมึง
ผมเฮ็ดได้อยู่แล้วแหละ
มึงเอาออกก่อน
เออ เจ้าเอาออกก่อนผมที
ก็มึงเปล่าออก กูเสียให้ดอก
ไปฟ้ามัด ฟ้ามัดสิตก
เอาแล้วกัน เอ้ย
เอารถคันเดียวบ่แน็ก เด้
ยังนะ รถ
ติดแล้ว ติดแล้วเอิ้นอ้ายเด้อ เดี๋ยวอ้ายย่างไปเบิ่ง เดี๋ยวให้บอกไอ้ตุนแก้นี่ให้แล้วเนี่ย เขาเฮ็ดที่ได้ตกแล้ว นี่ยังเฮ็ดของกันอยู่ เห็นเด้อ
เอามันกินน้ำนะ
ไปเลย โอ้ กูว่าได้แท้ละพูดได้เลย
มันฉันจะกินน้องกินก็ไม่หวานนะเนาะปลา
อันนี้ปลาบ่แน็ก
อืม
แน็กปลาบ่แน็ก
อืม
เอาดีๆ
ปลา น่ะ
ปลาบอน
เปิด
ได้ลงไปก็ได้แล้วนะ
แล้วเงี้ยอย่างเงี้ย
อาหารป่า
มันตุนเฮ็ดใกล้สิได้แล้ว
อืม
มันต้องน้ำมือแดงมันจังกินนะ เดี๋ยว
กูจะว่าติดเลยเถอะ
อืม
เนี่ย คันว่านแหว่าได้หลายตัวนะ
กระชวนไอ้กามาวานตัวยามมือแดงน่ะ
น้องว่างนะชวนทีมงานมาวาง
ชวนไผ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อีเดียอีอะ
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวทางกันทางกัน โอ้โอ้ยหลุดบ่
เออ
มาไหมน้องเดี๋ยว
อู้ดีใจ นี่มันหมักม่วงแรดบัว
เถียงกันที่สองคนเฮ็ดปลาหลุด
เฮ้ยแรกแรก
อ๋อมันที่ต้มไหมมันกัดได้ยัง
เมื่อกี้มันดึงไปสุดแฮงอะนะ
บ่
อยากกินนุ้ยนี่ก็มาเด็ดเอาเด้อ
โอ้นึกว่ามันจับไป
มึงไงมันดึงกันตัวเนี้ยให้มันดึงมือก่อนสู่มือมันตุกตัวก็ตุกขึ้นมา กูว่าแหละเฮ็ดเหรียญหัว
ตอนแล้วตอนแล้ว
เอาไหม
ดึงมึง
เอาไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาละ
มันเงี้ยหลุดเดียวบ่
โอ้
บอกแล้ว
ดึงอะไรมาที่ดึงอยู่
ไอ้กาเป็นไอ้ทอม
ไอ้น้องแมวมึงอันห้อยเม็ดแหม่ห้อยเม็ดทะลุให้แหม่ให้มันมีเจ้าของมาพร้อม
นั่นแหละจะทะลุ แต่ว่าบางเที่ยปลามันกัดที่ตัด
เอี้ยเนี่ย ถูไก่
มากหลายเลย
เดี๋ยวมึงไปจับไก่ตาลินมาตัวนึงแล้วมาเฮ็ดให้กูเบิ่งดู
เหยียบเหยียบเหยียบตีนนะ เอาแล้วเอาเมียอย่าขาดได้ว
หลุด
เนี่ยมือแล้วนะ
อืม เอาแหว่าเนี่ยได้กินได้เดี๋ยวไหนนะ
มันต้องใช้เวลา
วานบ่ล่ะคนวานเป็นอยู่
ว่าง
งมให้เอง
โอ้ฝนวานมาแตกดอกยาย
แตก
วานเป็นลูกตัวไอแล้วฝนไง
<laughs> ว่านแห่เดี๋ยวตัวลงสอนเนี่ย
ไอ้อัดจะสอน
วงนี้หมดเลย
อาศัยแก้ว
อัดดวงเอ้ยไปหนอ อัดดวงอัดแก้วเกินบ่
อ๋อ อารมณ์มูไอ
ไอ้อัดดวงนี่ไอ้อัดไก่แก้ววานบ่เป็น
อาลวงเงิน อาลวงเงินได้ ไออาตีแต่
อ่าแก้ว
ใครปะ ไอ้บ้านหลังนะ
เคลื่อนว่าไก่แก้ว
สายยา
ไก่เพื่อนเป็นแก้ว
<laughs> โมโหกัน
เบิ่งพุ่นน่ะ น่ะมันกินแล้วมันบ่ดึง
ดึงเลยปะ
นาน
ว่าแล้วว่า มึงเข้าไปกูดึง
ขึ้นได้ใช่ไหมวะตุน
ดึงที่กูบอกว่า
ยังอีก เดี๋ยวไปหาแม่มาเด้อเดี๋ยวเขาก็มาตกนี่นะตุน หาไหนมามาตกอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ย ฝนไปหาไม้ซอกตุนไปมันจะไม่ได้ตกเป็นเทียเนี่ย
นี่ละ นี่ละ
มันสั่นโพด
บ่อี
ฝนหาไม้มาซอกตุนเนี่ยฝน เอายาวๆเอาไม่เศร้าเด้อพูดนะ ตกไปฮอดกลางพอดีพูดนะ
ที่ดึงไม้เลยวะ
ไม่เศร้า
ไม่ตัวมองไม่ตัว
เอามาเอามา ไอ้มัดเป็น
พอมันดูดตัวมันดึงขึ้นน้องเบิ้งก็ได้
ไปขอให้น้ำ
โอ้ยแค่อย่างหนักใช่ไหม
โอ้กระจวกนะ ต้องลงไปช่องไม่เที่ยวเลย
เงียได้เลย เงีย
เด็กนังสุมันเด็ก
เงียเม็ดอาหารเม็ดอะนะ
แม่น
มันตอดกินดอกเดียวมันหลุดเลยเนาะ
มันจะฝ่าดึงเนาะ
เบิ่ง3 4 5 6 7เม็ดเลยนะยังบ่ได้ยังบ่ติดอยู่
มา
เอามาแบบนี้เอาต้นหน้าเขาเนี่ย
ไปใส่นักกินมา ให้อาหารได้บ่
บ่ต้องเสียงดังตัว มัน นิ่งๆไว้ตัวเนี่ยเพื่อมันได้ ตุนมันแม่ตุน ได้บ่ได้บ่
ได้
ไฟยังไฟยัง
อันนี้
ไปนิดหน่อยอ่ะ
เออ
เสียมาเบิ่งดู ปล่อยปล่อยปล่อยถ้ามันตัวน้อยมันปล่อยอู้จังหวะชากแม่งทายไว้ทันวะ
โอ้เสียวหอดปาก เอาแมวแกรู้ ไม่เหลือออกละ
ป่าอู้ป่านิดหน่อยนึง
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย เอาแกะดูแค่ตัวเกียนปล่อยเลย
ไปเลยตัวไปเลยตัว
โอ้ตัวใหญ่น่ะ
ใส่ใส่
ย่างน้ำมาแม่
โอ้
โชว์กล้องโชว์กล้อง
แมวอย่าให้มันหลุดเลยแล้วกูดักทางเลย
นี่ดักทางไว้พร้อม
เพราะมันด่า
กี้บ่น่ะกี้บ่น่ะ
กี้เหลือ
กี้บ่ตัวนี้
กี้ด่า
โอ้ปลานิลน่ะ
เออสดผม
อือ
จนกว่าสิเอามาได้เตะแม่งจากบ้าน มึงถืออาชีพปลดมันออกเจ้ากัน
เอาไปเอาน้องแมวเอาใส่ตะขอแล้วก็ เอาจากสี่ห้าตัวนะแล้วค่อยเอาไปเฮ็ดกินอยู่บ้านกินอยู่บ้าน
ก็ไปกินเลยนะ
เออกินอยู่นะแหละ
กินอยู่นะหายหาย
อ๋อ
มึงก็เอาไส้มังนั่น
อย่าง อย่างตึงไปอย่างอะตึง
ผมตกใจ
ปดปด
นมแมวนมแมวคือนิ่งแมวนมแมวไหม
นี่ตอน
เฮ้ย ดีดี ตั้งท่า ตั้งท่า ตั้งท่าคือตายแมว ได้บ่ อ๋อ โอ้
มันกำลังจะดึง กำลังจะดึงมาเปลี่ยนเหยื่อใหม่
บ่
แม่น กำลังจะดึงมาเปลี่ยนเหยื่อใหม่เลย
โอ้ โอ้ หนูแมวตั้งท่ากี่เหี้ยวะ ปลาหลุด ปลาหลุด
มึงก็ไม่เอาเหยื่อมาให้กูแม่
ต่อไป ต่อไป เนี่ยหลุดบ่
เนี่ยหลุด
น้องแมวเป็นไง น้องแมวน้องคือว่าทางนั้นน่ะ
บ่เพีย
<laughs>
ไม่ก็ว่าเป็น
ไม่ก็ว่าเป็นตาดิ
ตะกบอะ
ไม่ก็แล้วๆ ดอก
ปวกก็กิน
ไม่ปวกเจาะเลย
ถึงมันเดียวกันแกะแกะ เออ ให้ก็หันเข้า
ตอดแล้ว
ตอดปะ ปลาตัวน้อยเนาะ ปลาตัวนี้นอนอยู่ทุนวะ นอนสบายใจอยู่มั้งเนี่ย
น้ำมันแรงปลาตัวใหญ่มันค่อยมา
แม่นบ่
กินแต่น้ำมันแรงปลาใหญ่ มันใหญ่แล้วเนาะ
มันใหญ่เหมือนค่ะ
มันใหญ่แล้วเนาะ ปลาน้อยเองก็อยากใหญ่เนาะ
ปลาโกมั้ง เราปล่อยไปปลาโกมั้งเนาะ ใหญ่ไปแม่มันทำเลย
ไปหาแม่ แม่ปลาโกใหญ่
โอ้ แม่งดูดจนเบิดเนาะ
มันหลุด มันหลุดหรือเปล่า มันได้ดูดบ่
มันดูดเลย
โอ้
มันใส่หลอดดูดดีวะ
ห่าง ห่าง สโตก รอสโตก ต่อไป ต่อไป
ไอ้นัก เงืออยู่ไหน
อย่าปาก อย่าปาก
มันกำลังลากไป
มันดูดเลยแน็กเมื่อกี้เนี่ย
มันใส่หลอดดูด
เห็นจมแล้ว มันจมแล้วแน็ก แน็กมันจมแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
<laughs> โอ้ ตัวน้อย ปลา ยิงได้หมดเลย
เออ พี่นะ เออ
ฝ่ามือ ฝ่ามือ <laughs> สมฝ่ามือเลยเตี้ย โอ้ย
อิ่มเลยนะไอ้น่ะ
มา มาปลดดู มา มา มา
ปลาขาว
ปลด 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 ปลด
เอาเร็วๆ เร็วๆ ปลามันอยู่มึงอะนะ เร็วๆ
โอ้
กูปันไปนะ มึงก็ปลดดีกว่า
ไป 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 ติดตาม EP หน้าครับ ติดตาม EP หน้า EP นี้เฮ้ว
ตายมือละสามตัวปลา